สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเซลล์น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ผ่อนประมาณ 6-7 พันนะคะ วันนี้น้องแหม่มจัดมาให้แล้วนะคะ กับรถเก๋งนะคะ Toyota Yaris 1.2 Entry นะคะ คันนี้ได้ปี 2022 นะคะ กับราคาเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครเป็นสายรถเก๋ง Eco Car นะ เป็นสายแฮชแบ็ก5 ประตู บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ได้รถปีใหม่นะคะ และผ่อนสบายด้วยนะ ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 เท่านั้นนะคะ 84 งวดเลยนะคะ บอกเลยว่าผ่อนยาวๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะ รถของเรานะพี่ๆนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ 100%แน่นอนพี่ๆจ๋านะรับประกันว่ารถสวยแน่นอนนะคะ เรามีการตรวจรถให้นะคะ 274 จุดจากประเทศเยอรมันนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจให้นะ ตรวจเช็ค 30 รายการจากพี่ๆช่างให้ด้วยนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ อ่ะก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ น้องแหม่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัว Entry นะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็สีเดิมเลยนะคะ อาจจะมีเก็บงานบ้างเล็กน้อยนะ ตามสภาพการใช้งานนะคะ ตัวนี้ตัวกระจังด้านหน้าก็จะได้เป็นสีดำนะคะ เป็นดำเงาแบบนี้เลยนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ครบนะคะ ดวงไฟนะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะส่วนนี้นะ ไฟใส่กิ้งไม่มีคราบเหลืองเลยพี่ๆจ๋า คันนี้บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะ น้องเพิ่งสปาเสร็จเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ บอกเลยว่าช้าหมดอดแน่นอนนะคะ ใครอยากได้ผ่อนสบายๆอยากได้รถเก๋งไปขับขี่ในเมืองนะคะ หาที่จอดง่าย คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ สีตัวรถก็เป็นสีขาวนะคะ นี่เลยสภาพสวยกริบนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ มีฝาครอบกระทะมาให้นะคะ ยางใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้ง4เส้นนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะจ๊ะ กระจกเดิมนะ กระจกเดิมโรงงานนะคะ ที่รองที่ปัดน้ำฝนคือสภาพสวยมากพี่ๆ ไม่มีแบบรอยซีดแต่อย่างใดเลยนะคะ ภาษีพรบต่างๆ เราดูแลให้หมดนะคะ นี่เลยนะ หมดปี 69 นะคะ ตัวนี้ กระจกนะคะ ก็ฝาครอบนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับก็จะได้สีขาวเลยนะคะ อ่ะ มาดูด้านในนะคะ นี่ แผ่นเพจนะคะ นี่นะคะ วันจดทะเบียนเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะจ๊ะ สวยๆเลย อ่ะ ให้ดูเม็ดอาร์ค อึ๊บนี่พี่ดู รูกลมคมกริบนะจ๊ะ รูกลมคมกริบนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆเลยนะสวยๆเลยบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้พี่นะคันนี้ได้ปี22ด้วยนะคันนี้ได้ปี2022ด้วยนะคะพี่ๆจ๋า สวยๆเลยนะคะ SRS Airbag มีมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะคะพวกคู่มือต่างๆก็ยังอยู่ครบนะคะ สวยมากนะคะนี่ แกะให้ดู เม็ดอาร์คคือแบบเดี๋ยวแกะให้ดูทุกบานเลย อึ๊บ นี่ เหนียวมาก รูกลมคมกริบ นะ รูกลมคมกริบ สวยๆเลยพี่ๆจ๋า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะนี่ ด้านหลังนะคะไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่เลยนะสวยๆเลยนะคะไล่ฝ้ามีมาให้นะคะ อ่ะตัวนี้อย่างที่บอกนะเป็นตัวแฮชแบ็กนะเป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ โช้คต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นพวกเม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะพี่ดูได้เลย นะรูกลมคมกริบนะคะ เม็ดอาร์คหัวน็อตนะคะไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่ากว้างนะคะใส่ของได้เยอะนะคะ นี่พวกเครื่องมือแม่แรงนะคะก็มีมาให้พร้อมนะจ๊ะพี่ๆเบาะสามารถพับได้นะคะตัวนี้นะ สวยๆเลย ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 064-5197197 นะคะ ภายในนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Entry นะคะน้องจะได้เบาะผ้านะเป็นตัว Entry น้องจะได้เบาะผ้านะคะ นี่เลยนะคะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อมนะคะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้พร้อมนะจ๊ะตัวนี้ สวยๆเลยนะคะคุ้มค่ามากนะคะคุ้มค่ามากๆนี่นะคะนั่งได้ 3-4 คนสบายเลยนะคะเบาะคือนุ่มมากพี่บี้จ๋า เบาะคือนุ่มมากนะคะเป็นเบาะผ้านะคะมีลวดลายนะคะตรงนี้ พรมต่างๆก็เดิมๆจาก โตโยต้ายาริสเลยนะคะ นี่เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดู นี่นะคะ รูกลมคมกริบนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเลย นะคะสามารถตรวจเช็คได้นะของเรานะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะตรวจพบตรวจเจอรับซื้อคืน 100% จ้ะพี่ๆจ๋าไม่ต้องกลัวนะของเราเสรีไทยรถสวยมีทั้งหมด3สาขานะเสรีไทยรถสวยมีทั้งหมด3สาขานะคะที่น้องแหม่มรีวิวตอนนี้จะเป็นสาขาสุราษฎร์นะคะสาขาสนามบินนั่นเองนะ แผงประตูก็จะได้สีดำนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกมาให้ กระจกด้านนอกปรับไฟฟ้าได้นะคะ แผ่นหม้อก็ยังอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะจ๊ะ อ่ะ แกะให้ดูอีกหนึ่งบาน นี่ แกะให้ดูหมดเลย4บาน พี่ดู รูกลมคมกริบทุกบานนะคะ สวยๆเลย อึ๊บ นี่ ขอบยางคือแบบแน่นมาก นี่เบาะผ้านะคะ สภาพนี่คือแบบ 99% เลยนะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงหุ้มหนังมาให้แล้วนะคะ SRS Airbag มีมาให้นะคะ เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะคะ Air Manual นะคะ ตัวนี้ สามารถเสียบ USB ได้ AUX ได้นะคะ Power Outlet มีมาให้พร้อม ได้เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้ ภายในนะคะ จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ นี่เพดานคือแบบสะอาดมากนะคะ ไม่มีแบบรอยเจิมนะคะ และที่สำคัญพี่ๆจ๋าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 97,542 กิโลเมตรเท่านั้น นะคะนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์พี่ๆจ๋าบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะใครได้คันนี้ไปนะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆพี่ๆจ๋า นะสวยมากนะคะคันนี้และราคาถูกด้วยนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นปี 2022 นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องแหม่มพามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 นะคะตัวนี้ได้เครื่องยนต์ VVTi นะ เป็นฝาครอบสีดำแบบนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้นะ นี่พี่ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหัวน็อตต่างๆนะ โครงสร้างนะคะ ไม่มีการโดนชน ไม่มีการโดนเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะคะ หม้อแบตต่างๆ เราดูแลให้หมดนะคะ ตรวจเช็คให้หมดนะ นี่เลยพี่ๆดูแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ หัวน็อตนะ สวยๆเลย นี่ แต้มสีเดิมโรงงานนะคะ แต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงนะคะ นี่พี่ดู เม็ดอาร์คนะคะ หัวน็อตนะคะ รูกลมคมกริบ นี่ สังเกตได้นะคะ เม็ดอาร์คคือแบบกลมมากนะคะ มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะของเรานะ แล้วก็ตรวจเช็คให้จากพี่ๆช่างนะ30 กว่ารายการนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าของเรานะคะ มีการตรวจรถให้นะ 274 จุด จากประเทศเยอรมันนะคะ นอกเหนือจากพี่ๆช่างตรวจเช็คเลยนะ และก่อนส่งมอบเราก็ให้ลูกค้าตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะว่ามีความเรียบร้อยไหมนะคะ และที่สำคัญนะคะของเรามีรับประกัน warranty นะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลระยะใดถึงก่อนนะคะ ตรงนี้พี่ๆมั่นใจได้นะคะ ออกรถกับน้องแหม่มไปแล้วนะคะ service หลังการขายเราดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะสำหรับบัตร SRT Family Card นะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะพี่ๆจ๋าและอย่างที่บอกนะของเรามีทั้งหมด 3 สาขานะ พี่ๆถ้าสนใจนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับน้องแหม่มได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะ ขอไปค่ะ 1.2 Entry นะคะคันนี้ได้ปี 2022 นะคะ ราคา 399,000 บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋าคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ตลอดสัญญานะคะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น 1,500 บาทเท่านั้นพี่ๆจ๋าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อน้องแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ 0645197197 นะคะ 0645197197 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ยกเว้นอาชีพสีเทานะคะ ที่ยังไม่เข้าเงื่อนไขไฟแนนซ์นะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะใครที่สนใจนะกำลังมองหานะ รถยนต์มือสองเกรด A อยู่นะคะ ก็ติดต่อสอบถามน้องแหม่มได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครสนใจนะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube ไอ้น้องแหม่มด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ย้ำเบอร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ 0645197197 นะคะ เบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้เลยนะ ทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ